มาที่อาวุธสี่ดาวกันบ้างนะครับ ชิ้นแรกเป็นธนูรัตธนูรัตจะได้โบนัสการโจมตีปกตินะครับสำหรับความสามารถของมันแล้วก็ได้พลังโจมตีกับพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็เป็นธนูที่ถ้าใครมี plan จะปั้นชายหรือหย่อยก็ใส่ไปได้ครับสำหรับอาวุธสี่ดาวชิ้นนี้ แต่ที่ peak ที่สุดตอนนี้ผมมอบให้ดาบฟาวเนียสสมุดฟาวเนียสก็ดีเหมือนกันเป็นอาวุธประเภทที่ได้พลังงานเนาะช่วย gen พลังงานให้เพื่อนได้ดีเลยแหละดอกอนเบนก็ใช้ได้นะ ถ้าใครกดโฮมาแล้วพลาดท่าได้ hutao แต่ว่าไม่ได้โฮมาก็เอาดากอนเบนไปให้น้องใส่ก่อนได้ครับ แล้วก็แน่นอนครับลิทิกเบลดเป็นดาบใหญ่ประจำเมืองดีเย่อันนี้ก็ดีเหมือนกันครับได้ทั้ง เอ ที เค crit rate แล้วก็ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์เนาะแต่ว่าเงื่อนไขอย่าลืมใส่ตัวลีเย่ลงไปในทีมด้วยล่ะความสามารถของอาวุธถึงจะทำงาน ผมพูดเมาๆรวมๆนะครับผมเพราะว่าคลิปกูจะยาวเกินไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วจ้าบ๊ายบายจบถ้าเพื่อนๆชอบใจ อย่าลืมกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไลฟ์สดทุกๆวันทาง YouTube BBJ GamingPro กดกระดิ่งไว้ด้วย